បងអើយ ខ្ញុំមកពីថៃ បងមកដល់ភ្នំពេញហើយ ឥឡូវបងដើររកការងារបានបង សុំបង ឥឡូវបងនៅថៃចុះទូក សុំបងធ្វើការដែរបង ព្រោះបងអត់ចេះអក្សរចេះអីហ្នឹង ហើយបងឈឺ ហើយបងដើររកការងារបានទេ ហើយឥឡូវអត់លុយទិញអង្ករទិញអី ហើយបងសុំធ្វើការដែរបង
หนุ่มกัมพูชาร้องไห้หนักมาก ขอโอกาสอยากกลับมาทำงานในประเทศไทยอีกครั้ง สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทย ตอนนี้ก็ประมาณช่วงเที่ยงวัน ทักทายพี่น้องฝั่งไทย ฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง ผมดูคลิปนี้แล้วผมเห็นแววตา เห็นหนุ่มกัมพูชาคนนี้ ผมรู้สึกว่าน้องเขาน่าจะเจ็บปวดจริงๆ นะครับ ถึงได้ทำคลิปออกมาขอโอกาสอยากกลับเข้ามาทำงานในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง น้องเขาเคยทำงานในประเทศไทยนะครับทุกท่าน แล้วก็ช่วงที่มีปัญหาระหว่างไทยและกัมพูชาเนี่ย ถูกรัฐบาลฮุนเซนเนี่ยเรียกกลับ หรือว่าบอกว่ามีงานทำ เอาง่ายๆ คือรัฐบาลกัมพูชาบอกว่าหางานไว้ให้ทำแล้ว ไม่ต้องเป็นห่วง กลับไปที่กัมพูชายังไงก็มีงานทำ มีโรงจักรโรงงานรองรับอยู่แล้ว แล้วก็เงินเดือนเนี่ยก็อาจจะเพิ่มนะครับ ในช่วงนั้นเหมือนกัมพูชารัฐบาลเขาฮุนเซนนะ ก็เหมือนว่าคือพยายามที่จะปลุกระดมให้แรงงานเขมรในประเทศไทยนี้กลับจากประเทศไทยให้หมด คิดว่าจะตอบโต้ไทยโดยการที่ขนแรงงานกลับ ยังไงประเทศไทยขาดแคลนแรงงานเนี่ย ยังไงประเทศไทยก็เจ๊ง โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ เนี่ย ถ้าไม่มีแรงงานกัมพูชาเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบ อันนี้คือเขมรเขาอาจจะตอบโต้ในแบบนี้ผู้นำของเขา แต่เผอิญว่าน้องคนนี้นะครับ แรงงานเขมรเนี่ยกลับไปแล้วก็ไม่มีงานทำ บริษัทต่างๆ โรงงานต่างๆ ก็ไม่เห็นมาเจรจา หรือมาเอาไปทำงาน เอาง่ายๆ ครับ ผมเห็นน้องเขาร้องไห้แล้วผมรู้สึกว่า บางทีเนี่ยนะครับ ชาวกัมพูชาบางคนก็ไม่รู้เรื่องนะครับ ไม่รู้เรื่องกับรัฐบาลฮุนเซนนะครับ ในครอบครัวน่าจะมีภาระ มีญาติพี่น้องต้องเลี้ยงดู เพราะว่าน้องเขาก็คงจะเคยทำงานในประเทศไทยหลายปี สามารถส่งเงินแบ่งเบาภาระครอบครัวได้สบายๆ นะครับ พอรัฐบาลเขาเรียกกลับแล้วเขาก็ต้องเชื่อนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นคือฮุนเซน ฮุนมาเนตเนี่ยก็มีการปลุกกระแสว่าคนไทยจะทำร้ายร่างกาย จะจัดการคนกัมพูชา ทุบตีคนกัมพูชา ให้รีบกลับไม่งั้นจะไม่ปลอดภัย เขมร แรงงานเขมรจำนวนมากเนี่ยก็เชื่อฮุนเซน คิดว่าจะเป็นแบบนั้น พอกลับไปถึงทุกวันนี้เป็นยังไงล่ะนะครับ ก็อยากกลับเข้ามาทำงานในประเทศไทยอีกครั้ง ถ้าเลือกได้ ทุกวันนี้นะครับ ตามแนวชายแดนเนี่ย ทุกวันนี้ แถวสระแก้วนะครับ ทหารไทย ตำรวจไทยยังจับแรงงานเขมรลักลอบเข้ามาทำงานที่เมืองไทยอยู่เลย เขากลับไปตั้งแต่ช่วงฮุนเซนเรียกกลับนะครับ แต่ไม่ได้งานอย่างที่บอก นี่แหละครับพี่น้อง ผมถึงบอกว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับ ถ้ามีงานทำก็ต้องทำไปนะครับ อย่าไปเชื่อฮุนเซน กลับไปแล้วมันลำบาก งานเนี่ยผมบอกตรงนะครับ งานมันไม่ได้หากันง่ายๆ ในเขมรแล้วก็ใน สปป. ลาวก็เหมือนกัน งานมันไม่ได้หาง่ายที่เหมือนที่เมืองไทยนะ เมืองไทยเข้าไปทำงานเนี่ยไม่มี 300 แล้วนะทุกวันนี้ มีแต่ 400-500 ขึ้น ณ ปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้นอย่าไปเปรียบเทียบว่าในเขมรในลาวจะไปสู้ในประเทศไทย มันสู้ไม่ได้ เรื่องค่าแรง เรื่องค่าแรงเนี่ยก็คนละอย่างกัน งานก็ไม่ได้เยอะเท่ากับประเทศไทย ประเทศไทยเห็นไหมครับ ถ้าไม่ขี้เกียจงานอะไรมันก็มีนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปเนี่ยนะครับ เดี๋ยวลองดูคลิปกันนะครับทุกท่าน
สวัสดีครับทุกคนนะครับ มีแรงงานกลับประเทศเยอะมากนะครับ
បាទ ជួយប្រុងប្រយ័ត្នខ្លួនឯងបាទ
มาแน่นเลยครับ
นี่แหละครับทุกท่าน นี่คือตั้งแต่ที่มีปัญหากับไทยเนี่ย แรงงานกัมพูชานี่อยู่ไม่ได้เลยในประเทศไทย เพราะว่าเรื่องวีซ่าก็อยู่ได้แค่ 7 วันนะครับ แล้วไทยก็ไม่มีทางที่จะแบบว่าผ่อนปรนหรือยกเลิก เรื่องวีซ่า เรื่องเอกสารนี่มันสำคัญมาก ถ้าหมดอายุคืออยู่ไม่ได้ ตอนนี้ไทยก็ยังคงมาตรการนี้ก็คือให้แรงงานเขมรนี่ คนเขมรเข้ามาในประเทศไทยอยู่ได้ไม่เกิน 7 วัน แถมไทยนี่ไปรับแรงงานต่างประเทศนะครับ ทำ MOU กับศรีลังกาหรือประเทศอื่นๆนะครับ เมินแรงงานเขมร ผลกระทบเนี่ยมันตกอยู่ในชาวกัมพูชา อันนี้คืออยากจะฝากถึงฮุนเซนนะว่า การที่ตอบโต้ไทยเรียกแรงงานกลับ หวังจะทำให้เศรษฐกิจไทยแย่ ขาดแคลนแรงงาน เศรษฐกิจไทยถอยหลังเดินหน้าไม่ได้ อันนี้คิดผิดแล้ว ประเทศที่จะเข้าเสียบแทนแรงงานเขมรนี่เยอะมาก มันขึ้นอยู่กับประเทศไทย กระทรวงแรงงานไทยว่าจะนำเข้าหรือไม่ เวียดนามเนี่ยอยากมาทำงานในประเทศไทยอีกเยอะแยะ นะครับ ทุกวันนี้คนเวียดนามยังทำงานที่เมืองไทยเยอะแยะเลยนะครับ ทุกวันนี้ไทยเห็นไหมครับ เนปาล ศรีลังกา ฟิลิปปินส์ นู่น จ่อเข้ามาเยอะแยะ ถ้าฮุนเซนไม่รีบเจรจากับไทย ทำข้อตกลง ฟื้นความสัมพันธ์เหมือนเดิมเนี่ย ผลกระทบแรงงานเขมรในประเทศไทยหลายแสนคนที่อยู่นะครับ หลายหมื่นคนเนี่ย แล้วแรงงานเขมรที่กลับไปตอนนี้นะครับ นี่ก็เดี๋ยวก็กลับมาอีก มันจะบอกให้ ถ้าฮุนเซนยังแข็งข้อที่จะหวงตัวเอง ไม่เห็นแก่ประชาชนชาวเขมรเนี่ย ประเทศไทยไม่เอานะ อันจะบอกให้ อย่าคิดนะ ทุกวันนี้แรงงานลาวนี่หลั่งไหลเข้าไปทำงานที่ประเทศไทย คนไทยก็อ้าแขนรับ โรงจักรโรงงานต่างๆ นะครับ ร้านอาหาร แม่บุงแม่บ้านนะครับ เห็นไหมครับ แรงงานลาวเนี่ยได้งานกันทุกคน ตั้งแต่เขมรออกมาเนี่ยหางานง่าย แล้วเงินเดือนนะครับ 12,000 ถึง 16,000 โรงพยาบาลจุฬาเนี่ยยังรับแรงงานลาวทำความสะอาดผู้หญิงเยอะแยะเลย อันนี้เป็นโอกาสของแรงงานลาวด้วยซ้ำ ถ้าเขมรเนี่ยยังแข็งข้อ ยังจะใช้มาตรการเนี่ยตอบโต้ไทย คิดว่าไทยจะง้อ คิดว่าไทยจะให้ความสนใจเนี่ย ผมว่าเขมรคิดผิดมาก อันนี้ฝากถึงผู้นำกัมพูชานะ คิดผิด ประเทศไทยไม่ได้เดือดร้อนนะ ประเทศไทยมีงาน มีคนทำอยู่แล้ว ที่ผ่านมาเนี่ยคนไทย ประเทศไทยให้โอกาสกัมพูชา แทนที่จะทำตัวดีเป็นมิตรต่อประเทศไทย กลายเป็นศัตรูกับประเทศไทยนะครับ สร้างความวุ่นวายให้กับประเทศไทยนะฮะ นี่แหละครับพี่น้องครับ เห็นคลิปนี้แล้วผมก็เห็นใจนะครับ แรงงานเขมรคนนี้ เฉพาะคนนี้นะ ดูสีหน้าแววตาน่าจะเจ็บปวด น่าจะมีภาระต้องเลี้ยงดู ในกัมพูชาไม่มีงานทำนะฮะ โอเคครับพี่น้องครับ ฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง ສະບາຍດີ สวัสดีครับ